ไปเอากุ้งไว้ เอากุ้งก่อน หิวข้าวไม่ใช่เหรอ ไหนกุ้งอยู่ไหน กุ้งอยู่ไหน กุ้ง กุ้ง เอากุ้ง อันไหน เอาไหน เอากุ้งกับไก่ กุ้ง ไม่เอา ไก่ ไม่เอา เอาอะไร ปลา เนี่ย เอาไหน เอาเลย เอาไหนอ่ะ อันนั้นหมู ปลา เอาปลาใช่ไหม เอากุ้ง อันนี้ อันนี้ ปลา อันนี้เก็บ เอาอันไหนอ่ะ เอาอันไหนอ่ะ โอ้ย อย่านอนเลย สกปรกลูก เอาไหน ดูเลย งอแง งอแง พวกขี้เกียจต้มน้ำลูก เอาไหน เอาไหนเร็ว ลุกเลย ลุก